สวัสดีครับ สคริปต์นี้นะครับ ผมจะพามาทำน้ำหมักครับ ก็ที่เห็นอยู่นะครับ ขวดฝาสีชมพูเนี่ย จะเป็นน้ำซาวข้าว ผมจะผสม ผงชูรส กับน้ำตาลอย่างละช้อนเข้าไปนะครับ ขวด ฝาสีแดงนะครับ ก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ก็จะใช้ น้ำซาวข้าวนะครับ ที่ผสม ผงชูรส 1 ช้อนนะครับ น้ำตาล 1 ช้อนนะครับ น้ำซาวข้าวเนี่ยผมหมักไว้อยู่ที่ 15 วันแล้วนะครับ ก็จะเทลงไปเลย หมดปุ๊บ หลังจากนั้น เราก็จะใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เราหมักไว้ ตัวนี้ผมหมักไว้อยู่ที่ 3 เดือนแล้วครับ นี่เทใส่ลงไปเลย สังเกตที่ขวดนะครับ ก็จะมี คราบของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ติดอยู่ที่ขวดเลยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะใช้เปลือกไข่นะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ เจ้าเปลือกไข่ก็มีประโยชน์เพื่อให้จุลินทรีย์ได้กินนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝา แล้วก็เขย่า ไปมาสักพักหนึ่งนะครับ ขวดที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็น น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำซาวข้าวนะครับ นี่ผมหมักไว้อยู่ที่ 1 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมไปใช้ได้แล้ว นี่มี 2 ขวด แล้วก็ที่เห็นถัดมาเนี่ย ขวดนี้ก็คือน้ำซาวข้าว ผมก็จะใส่ น้ำตาลทราย 1 ช้อน แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนนะครับ ผมก็จะหมักเอาไว้ก่อน